ที่ประชุมครม.ไฟเขียวเห็นชอบร่างกฎกระทรวงผลิตสุราหนุนรายกลางรายเล็กส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ปรับหลักเกณฑ์ลดข้อจำกัดสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการผลิตสุรารายใหม่ครับแวะกดหัวใจให้หน่อยฮะร่างกฎกระทรวงนี้ครับเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงการผลิตสุราปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับปรับหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขครับมุ่งให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมสุราทั้งขนาดเล็กและขนาดกลางเนี่ยผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญครับหรือว่าอันตรายแก่ประชาชนบริเวณใกล้เคียงและกำหนดให้สถานประกอบการนั้นต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียตั้งอยู่ห่างจากแหล่งน้ำสาธารณะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยเมตรและก็ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมครับทั้งนี้ครับก็เพื่อเป็นการส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมสุราขนาดเล็กและขนาดกลางให้ได้นำภูมิปัญญาพื้นบ้านและก็สุราชุมชนมาต่อยอดอุตสาหกรรมและก็ยังเป็นการสนับสนุนให้เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยครับคณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงนี้ครับโดยคำนึงถึงมาตรฐานการผลิตเหล้าสุราและก็การสนับสนุนสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนองค์กรการเกษตรและผู้ประกอบการรายย่อยครับต้องกดหัวใจให้หน่อยฮะ